หน่วยการเรียนรู้ที่สองลำดับ วันนี้จะพูดถึงหัวข้อลำดับเลขคณิต มาพูดถึงนิยามของลำดับเลขคณิต ลำดับเลขคณิตจะเป็นลำดับที่มีผลต่าง จำคำนี้ไว้นะคะ ซึ่งเราสามารถหาผลต่างได้จากพจน์ที่ n บวกหนึ่งลบพจน์ที่ n นั่นหมายความว่าให้นักเรียนนำพจน์ติดกันมาลบกัน โดยเอาพจน์หลังลบพจน์หน้า ผลต่างนั้นจะเป็นค่าคงตัว ซึ่งเราเรียกว่าผลต่างร่วมแทนด้วยตัว d และการหาพจน์ที่ n หรือพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิต an จะเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d ในแบบฝึกทักษะที่จะหาสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิต เมื่อโจทย์กำหนด เอ หนึ่ง เท่ากับสอง d คือผลต่างร่วมเท่ากับสี่ ถ้าเราหาจากพจน์ก่อนหน้า นั่นหมายความว่าเมื่อนักเรียนรู้ เอ หนึ่ง นักเรียนสามารถที่จะหา เอ สอง จาก เอ หนึ่ง บวก d เข้าใจไหมคะ an บวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราสามารถหาจาก เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก d นักเรียนก็แทนค่า เอ หนึ่ง และ d ลงไปด้วยสองบวกสี่ นักเรียนก็จะได้พจน์ที่สองเป็นหก และนักเรียนก็สามารถหาพจน์ที่สามได้จาก เอ สอง บวก d มาจากพจน์ก่อนหน้าบวกกับผลต่างทำให้ได้ เอ สาม เป็นหกบวกสี่คือสิบ และหา เอ สี่ จากอะไรคะ เอ สาม บวก d และ เอ สาม คือสิบ ผลต่างร่วมคือสี่ พจน์ที่สี่จึงเป็นสิบสี่ นำสี่พจน์มาเขียนเรียงกันเป็นลำดับ สอง หก สิบ และสิบสี่ ซึ่งลำดับนี้เป็นลำดับที่มีค่าผลต่างร่วม เราจึงเรียกว่าลำดับเลขคณิต เมื่อนักเรียนจะหาสี่พจน์แรกของลำดับเลขคณิต นักเรียนรู้ เอ หนึ่ง และ d คือผลต่างร่วม หาจากพจน์ก่อนหน้า an บวกหนึ่ง เท่ากับ an บวก d ถ้านักเรียนรู้ เอ หนึ่ง นักเรียนก็จะหา เอ สอง ได้จาก เอ หนึ่ง บวก d นักเรียนแทน เอ หนึ่ง ด้วยลบสาม ผลต่างร่วม d ด้วยสาม ได้ เอ สอง เป็นศูนย์ และนักเรียนก็จะสามารถหา เอ สาม จาก เอ สอง บวก d ก็คือศูนย์บวกสาม ก็ได้พจน์ที่สามเป็นสาม และ เอ สี่ จาก เอ สาม บวก d เอ สาม คือ สาม บวก d คือ สาม พจน์ที่สี่จึงเป็น หก นำสี่พจน์มาเรียงลำดับ เอ หนึ่ง ลบสาม เอ สอง ศูนย์ เอ สาม สาม และ เอ สี่ หก เป็นลำดับเลขคณิต สำหรับข้อสองจะเป็นการหาพจน์ของลำดับที่โจทย์กำหนดให้ ในข้อแรกนี้หาพจน์ที่สาม เอ สาม เมื่อโจทย์กำหนด เอ หนึ่ง เท่ากับ สี่ และ D ผลต่างร่วมเท่ากับ สาม ในการคิดคำนวณเรามีพจน์ทั่วไป เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d โจทย์ให้หา เอ สาม นั่นหมายความว่านักเรียนรู้ว่า n คือ สาม และ เอ หนึ่ง และรู้ d เอ สาม เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี ทำให้เราแทน เอ หนึ่ง ด้วย สี่ และแทน d ด้วย สาม คูณกับ สอง เราก็จะได้ค่า เอ สาม เป็น สี่ บวก หก คือ สิบ นั่นเอง มาถึงข้อที่โจทย์ให้หาพจน์ที่ ยี่สิบ เอ ยี่สิบ โดยกำหนด เอ หนึ่ง คือเศษสี่ส่วนห้า และ d คือลบสิบเก้า เพราะฉะนั้นการหาลำดับโดย ใช้พจน์ทั่วไป เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d นักเรียนมี เอ หนึ่ง แล้ว รู้ว่าพจน์ที่ ยี่สิบ n คือ ยี่สิบ เอ ยี่สิบ จึงเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกอะไรคะนักเรียน สิบเก้า ดี นักเรียนแทน เอ หนึ่ง ด้วยเศษสี่ส่วนห้า แทน d ด้วยลบหนึ่ง หมายถึงจำนวนเต็มลบสิบเก้าบวกกับเศษสี่ส่วนห้า นักเรียนบวกลบกันโดยยืมจำนวนเต็มลบหนึ่งก็คือลบห้าส่วนห้าบวกกับสี่ส่วนห้าเหลือลบหนึ่งส่วนห้าจำนวนเต็มเหลือลบสิบแปดคำตอบ เอ ยี่สิบ ก็เลยเป็นลบสิบแปดเศษหนึ่งส่วนห้านั่นเอง ต่อไปในโจทย์ข้อสามให้หาพจน์ที่ n เมื่อกำหนดลำดับเลขคณิตมาแบบเรียงพจน์ โดยตัวแรกหมายถึงพจน์ที่หนึ่งหรือ เอ หนึ่ง คือลบสอง ตัวที่สองหมายถึง เอ สอง คือสี่ และตัวที่สามหมายถึง เอ สาม คือสิบ การที่นักเรียนจะหาพจน์ทั่วไปพจน์ที่ n นักเรียนจะเข้าสูตร เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d เห็นไหมคะ นักเรียนรู้ เอ หนึ่ง แล้วถูกไหมคะ คือตัวแรกคือลบสอง เอ เอ็น นักเรียนก็ติดตัวแปร n ได้ เพราะโจทย์ให้หาพจน์ที่ n แต่สิ่งที่นักเรียนจะต้องหาคือ d d หาได้ยังไงคะ เอาพจน์ติดกันลบกันโดยเอา ตัวหลังพจน์หลังนะคะเช่นเราจับสิบเราก็ต้องลบด้วยสี่ พบว่าได้หกหรือถ้านักเรียนเอาสี่พจน์ติดกันกับสี่โดยพจน์ก่อนหน้าคือลบสอง สี่ลบด้วยลบก็คือบวกสองซึ่งก็จะได้ผลต่างเป็นหกเท่ากันเมื่อนักเรียนได้ เอ หนึ่ง และ D แล้ว เอ เอ็น ของนักเรียนจึงเป็นลบสองบวก n ลบหนึ่งคูณกับ d คือหกนักเรียนกระจาย หก n ลบหก ลบหก ลบสอง ก็เลยกลายเป็นลบแปดและบวก หก n ในข้อนี้ในการหาพจน์ที่ n นะคะกำหนดลำดับ สอง ลบหนึ่ง ลบสี่ สูตรทั่วไปยังจำได้นะคะ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง d เอ หนึ่ง ก็หมายถึงพจน์แรกคือ สอง d นักเรียนเอาพจน์ที่อยู่ติดกันโดยเอาพจน์หลังลบพจน์ก่อนหน้านั่นหมายความว่านักเรียนเอาลบหนึ่งเป็นตัวตั้งพจน์ก่อนหน้าก็คือสองหมายความว่าลบหนึ่งลบสองนักเรียนก็จะได้ d เป็นลบสามนักเรียนแทนรูปทั่วไป เอ เอ็น เอ หนึ่ง คือสองบวก n ลบหนึ่งคูณ d คือลบสามนักเรียนเอาลบสามคูณ n ได้ลบ สาม n แต่ลบสามคูณลบหนึ่งได้บวกสามมาเจอกับบวกสองก็เลยกลายเป็นบวกห้า กับลบ สาม n เอ เอ็น จึงเท่ากับลบ สาม n บวกห้านั่นเอง สำหรับโจทย์ในข้อนี้จงหาพจน์ที่หายไปของลำดับเลขคณิต เมื่อโจทย์ให้พจน์แรกคือ เอ หนึ่ง เป็น สิบสาม และ เอ สอง คือ ยี่สิบห้า เมื่อใดก็ตามถ้าเรารู้ว่าลำดับนั้นเป็นลำดับเลขคณิตและมีพจน์ที่อยู่ติดกัน เราสามารถเอาพจน์หลังลบพจน์ก่อนหน้านั่นหมายความว่า เอ สอง คือ ยี่สิบห้า ลบ เอ หนึ่ง เราก็จะได้ d ออกมาเป็น สิบสอง เมื่อนักเรียนได้ d เป็น สิบสอง การหาเราไม่จำเป็นต้องไปหาจากรูปทั่วไปให้เราหาจากพจน์ก่อนหน้านักเรียนมี เอ สอง แต่นักเรียนอยากหา เอ สาม การหา เอ สาม จึงหาได้จาก เอ สอง บวก d นั่นก็คือ ยี่สิบห้า บวกอะไรคะ สิบสอง ก็จะเป็นพจน์ที่สามได้ สามสิบเจ็ด และนักเรียนก็จะสามารถหา เอ สี่ ได้จาก เอ สาม คือพจน์ก่อนหน้าบวก d ในเมื่อนักเรียนได้ เอ สาม คือ สามสิบเจ็ด บวก d คือ สิบสอง นักเรียนก็จะได้พจน์ที่สี่ และเช่นเดียวกัน การหาพจน์ที่ห้าก็เกิดจากพจน์ก่อนหน้าก็คือพจน์ที่สี่บวก d พจน์ที่สี่คือ สี่สิบเก้า บวก d คือ สิบสอง นักเรียนก็จะบวกกันเป็นพจน์ที่ห้า พบว่าพจน์ที่ขาดหายไปตัวที่สาม เอ สาม คือ สามสิบเจ็ด สี่สิบเก้า เป็นพจน์ที่สี่ และพจน์ที่ห้าเป็น หกสิบเอ็ด นั่นเอง อ่ะ ข้อนี้ค่อนข้างยาก เพราะไม่ได้ให้ เอ หนึ่ง สิ่งที่โจทย์ให้คือ เอ สาม คือ หนึ่งร้อย และไปให้อะไรเลยคะ เอ หก โจทย์ไม่มีทั้ง เอ หนึ่ง และไม่มีทั้ง D เพราะนั้นรูปทั่วไปของลำดับเลขคณิต เอ สาม คือ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี เอ หก คือ เอ หนึ่ง บวก ห้า ดี เป็นสมการที่ติดตัวแปรทั้งสองตัวแปรคือ เอ หนึ่ง และ D นักเรียนก็ใช้วิธีแก้ระบบสมการด้วยการลบเพื่อให้ เอ หนึ่ง หายไป นักเรียนก็จะเหลือ สาม ดี เท่ากับ สี่สิบสอง ก็คือนักเรียนเอา ห้า ดี ลบ สอง ดี ได้ สาม ดี เอา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ลบ หนึ่งร้อย นักเรียนก็ได้ d เท่ากับ สิบสี่ หลังจากนั้นนักเรียนก็แทน d ลงไปในสมการที่หนึ่ง ร้อย เท่ากับ เอ หนึ่ง บวก สอง ดี ซึ่ง สอง ดี คือ ยี่สิบแปด ย้ายมาลบ นักเรียนก็จะได้ เอ หนึ่ง ออกมาเป็น เจ็ดสิบสอง นั่นหมายความว่าเมื่อนักเรียนรู้ เอ หนึ่ง นักเรียนรู้ D พจน์ที่สองอาจจะหาง่ายๆก็คือ เจ็ดสิบสอง บวก เท่าไหร่คะ D ได้ แปดสิบหก หลังจากนั้นนักเรียนก็หา เอ สาม ได้จาก แปดสิบหก บวก สิบสี่ นักเรียนก็จะได้คำตอบเป็นพจน์ที่สี่ และพจน์ก่อนหน้าเมื่อรู้และรู้ดี นักเรียนก็หา เอ ห้า จากพจน์ก่อนหน้าคือ เอ สี่ บวก D และนักเรียนก็จะได้พจน์ที่เจ็ดก็คือ เอ หก บวก D เพราะเรารู้ เอ หก นักเรียนก็ใช้พจน์ก่อนหน้ามาบวก นักเรียนก็จะสามารถเติมพจน์ที่ขาดหายไปได้ทั้งหมด